เป็นไดทางพู้นเฮ้ย โอ้ครับ ออฟ BMK ครับผม เดี๋ยวเจอกันเลย นี่ผมจะมาใส่ฮูนี่ละ ผมมีสิ่งที่จะเล่นกับมันแล้วครับผม มีเกม มีเกม ผมมีเกมอยู่ครับผม เกมที่จะเล่นกับหนูนี่ละ มันเอายากขนาดเลย ผมจะให้มันแล่นลี้เข้าฮูมันบาดนี่ ว่ามันสิเฮ็ดแบบใดครับผม นี่เข้าฮูนี่ นี่เอาเข้าฮูนี่ละ มันสิเฮ็ดจั่งใดนะ เดี๋ยวผมจะหาหญ้ามาก่อน น่าจะตาย ผมมีทางอีกสองสามเส้นที่มันจะอันตรายหน่อย เดี๋ยวผมจะเข้าไปหาก่อนเด้อครับเด้อ ไป เดี๋ยวผมจะเอาหยังมาโอบก่อนนะบาด หาแนวโอบก่อน หาแนวโอบก่อน เช่นตัวอย่าง นี่เลย โอเค โอบนิดเดียวครับผม โอบหลายบ่โอบหลาย โอบหลายมันจะเป็นที่สงสัยนะครับเนาะ ที่สงสัยของอันนั้นอันนี้ แต่ว่าแถวนี้แมวอยากหลายใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมลงมา ผมมาอยู่แล้ว ผมมาอยู่แล้ว ผมคงเป็นคนที่ โอ้ย สักทีเท่าไหร่แล้ว ผมบอกบ่ถืกเลย นี่ขอดเก่าพร้อมนะครับนี่ แต่ว่าบ่มีแห้วครับผม โอ้ นี่ฮอยแห้วเก่า บ่มีครับผม บ่ได้เรื่อง บ่ถืก โอ้ มันแปนครับผม มันแปน แปน โอ้ เขาเจ้าเอาหนีไปแล้วแห้วนี่ โอ้ มันแปนครับ เพิ่นคงจะเอาหนีไปแล้ว แต่ว่าผมอยากรู้ว่าเส้นทางพวกนี้ มันไปไสครับ ทางแบบนี้ มันมาจบอยู่นี่แม่นบ่ มันจบจริงบ่ผมว่า เพราะว่ามันขวามไปหั้นเด้นี่ แท้ๆ ไป เดี๋ยวผมพานำกันเลยผม โอเค เราจะมากันตรงนั้นแหละ โอ้ รูมันเยอะเลยว่ะ รูมันเยอะแถวนี้นะ งานนี่กับดักเฮาสิย่านบ่พออยู่ แต่เอาไปจุดเอาเนาะ เอาไปจุดเอาครับผม เอาไปจุดเอา มันก็บ่ว่าแต่หนูแต่หมานะครับผม ใหม่ๆ เลยเด้นี่ <laughs> โอ้ย ถือก็บอกมาถึงเลยครับ อ่ะ ตัดสินใจผมเห็นแล้ว ผมจะใส่ตรงนี้เลย คอห้อมมัน นี่ครับ คอห้อมมันแน่นอนๆ เลยนี่ บ่มี มีแต่ขอดครับผม เพราะว่ามันมีหมูมีแมวหลายคือว่าล่ะ ไม่รู้อะไร บางครั้งมันเอาไปทั้งหมดเลย ไม่รู้ว่าอะไรบ้าง ลวดก็ยังไม่เห็นเลยบางครั้งนะ ก็ไม่ว่าอะไร ก็ช่างมัน มันหายเนาะ บางครั้งมันหาย มันเหลือแต่นี่แหละ ขอด มันหายก็ไม่ว่ากัน มันมีอะไรแมวอะไรแมวป่า <laughs> แมวป่าพิสารเปล่า <laughs> <laughs> ผมคิดว่างั้นน่ะ เอาละ ผมจะใส่มันตรงนี้แหละ ผมคิดว่าทางที่มันหนีนะ นี่มันหนี มันต้องหนีอย่างนั้นสิ มันไงอะ ไงอะ ไงอะ ข้างในมันไม่โล่งหรอก นี่เลย ผมจะใส่นี่เลย นี่แหละ ทางที่มันหนีนี่ มันหนีแน่เย็นนี้นะ มันต้องหนี ผมจะให้มันหนี ผมจะให้มันหนี มันต้องหนีสิ ขออนุญาตนิดนึงครับผม เอาละ บังๆ จักหน่อยนะครับเนาะ เอาละ เอาละ ของผมขอดหญ้าแฝดไว้จักหน้อย อ้าว นี่ฮอยมัน มีแต่ฮอยมันนั่งครับ ตัวใหญ่มัน โอ้ เห็นใหญ่นะพุ้นน่ะ ฮะ เขาคงยอม เอาออกให้เด้อขอดเฮ้ย มันจังบ่หลงของเฮา มันบ่มีแห้วแล้ว เฮาก็สิหลงไปเลยเด้อน่ะ นี่ตัวใหญ่ๆ มันทั้งนั้นเลย มันมา มันเดินเดี๋ยวนี้ ผมจะไล่ล่ามัน ผมบ่เอาแบบนี้ ผมจะเอาแบบไล่ล่ามันเลย โอเค โอเค ขวามมาให้เบิดทุกคนเลยเด้อ ขวามมาเลย ออฟ BMK ครับ ทางพุ้นออฟ BMK ส่วนทางทีมงานเฮาก็สิเล่นจากนี้ ขอนไม้อยู่พุ้นมันบ่ไกล ไกลเด้อบ่ ขอนไม้น่ะ โอ้ย ขอนไม้ไกลแฮงเพิ่นว่า ไป เฮานี่ โอ้โห ควัดเป็นไห้แต่เลย ฮะ ควัดเป็นไห้แต่ละ โอ้โห ควัดเป็นหมู มันควัดเป็นไห้แท้นี่ เอาละ ผมจะใส่มันใต้เฟือง ใต้ฟางนี่แหละ เอาใต้ฟางนี่เฮ้ย เออ